เกษตรกรตัวแทน 97 ครอบครัวจากจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน ผู้ที่รับการจัดสรรที่ดินจากธนาคารที่ดิน เข้ารับฟังการให้โอวาทจากประธานบอร์ดธนาคารที่ดิน พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติ ศรีวรขาน ซึ่งตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ภายใต้โครงการบริหารจัดการที่ดินอย่างยั่งยืน เพื่อให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้โมเดล มีที่ทำกิน มีกิน มีใช้ รายได้ยั่งยืน ไปดำเนินชีวิตประจำวัน ควบคู่กับการประกอบอาชีพทางการเกษตรได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง
พี่น้องครับ เส้นทางที่เรากำลังจะก้าวเดินต่อไปนี้อาจไม่ได้ง่ายเสมอไป อุปสรรคย่อมเข้ามาท้าทายอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ ความผันผวนของตลาด หรือแม้แต่ความท้อแท้ในใจของเราเอง แต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านจดจำไว้คือความมุ่งมั่น ที่จะทำให้สำเร็จความศรัทธาในศักยภาพของตนเอง และในปรัชญาความพอเพียงและการ ฝ่าฟัน ทุกปัญหาด้วยสติปัญญาและความเพียรพยายาม จงเชื่อมั่น ในตนเองเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ อย่าท้อแท้ ท้อถอยเมื่อเจอปัญหา ให้เปลี่ยนปัญหาเป็นบทเรียนและเรียนรู้ที่จะเติบโตจากมันที่ผมเรียนท่านเนี่ยเป็นหลักสำคัญเบื้องต้นที่ เราได้ทำมาและพยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้น การมีที่ทำกินที่ทุกท่านได้รับเนี่ย ไม่ใช่ว่าได้แล้วมา ดู พอทำไปไม่ใช่ เป้าหมายคือเราต้องการให้ทุกท่าน สามารถที่ยืนอยู่บนลำแข้งของท่านเองได้ นั่นคือการมีที่ทำกิน มีกิน มีใช้ สามารถใช้พื้นที่ในการ ปลูกพืชผัก เลี้ยงสัตว์ ผสมผสานใช้ความมีพอเพียงในการทำกิน ไม่ใช่ว่าได้ที่มาแล้วก็วันๆก็ทำไปไม่ใช่ ทุกท่านทุกคนที่ได้แปลงมาเนี่ย ต้องสัญญา ทำสัญญาใจว่าทุกท่านต้องทำในพื้นที่ของท่าน ทำได้ไหมครับ
ทางด้านผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน กุลพัฒน์ภูมิใจอวด ย้ำกับกลุ่มเกษตรกรว่าการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปปรับใช้ในการพัฒนาที่ดินทำกิน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัว และจะเป็นจุดเริ่มต้นในการจุดประกายความคิด สร้างความเข้าใจ และเสริมสร้างองค์ความรู้ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับสมาชิกวิสาหกิจชุมชนได้อย่างลึกซึ้ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาที่ดินเกษตรของตนเอง ให้มีความอุดมสมบูรณ์ สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ ดำเนินชีวิตตามแนวทางของความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี อันจะนำไปสู่ความมั่นคงและความยั่งยืน
ธนาคารที่ดิน ใช้เงินภาษีประชาชน ที่ได้รับจัดสรรทุกปีทุกปี ก็เงินภาษีพวกเราทุกคนที่อยู่ห้องนี้และพี่น้องอยู่อีกประมาณ 65 ล้านคน ปัญหาที่ทำกิน มีมานานมากๆทุกรัฐบาลก็พยายามจะแก้ไขปัญหา วันนี้มีโอกาสดีแล้วครับ ว่ามีธนาคารที่ดิน เป็นหน่วยงานของรัฐรูปแบบองค์การมหาชน จะร่วมกับพี่น้องแก้ปัญหา เรื่องที่ดินทำกินความเหลื่อมล้ำนะครับนี่ครับที่ขอนแก่น2พื้นที่บยท.ดูแลพี่น้องตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ เราซื้อที่ดิน มาเป็นของธนาคารที่ดินใช่ไหมครับ วันนี้พี่น้องมาใช้ประโยชน์2ปีแรกโดยการเช่า ใช่ไหมครับ ปีที่3ปีที่4ถ้าพี่น้องพร้อม ในแต่ละแปลง ในภาพใหญ่แล้วมีรายได้ต่างเข้าสู่กระบวนการเช่าซื้อ อัตราดอกเบี้ยน้อยมากๆนะครับในประเทศไทยไม่มีหน่วยงานรัฐที่จะให้ดอกเบี้ยร้อยละ 3ต่อปีบยท.ก็จะมี งบประมาณสนับสนุน เขาเรียกว่าสินเชื่อ โครงสร้างพื้นฐานถ้า4พื้นที่นี้ยังไม่มีก็รีบทำเรื่องมา เพราะจะใช้ประโยชน์ในพื้นที่มันต้องมีการพัฒนา ใช่ไหมครับ วางแผน ว่าจะปลูกอะไร ตลาดนำผลผลิตปลูกอะไรที่ค้าขายได้และมีรายได้ มาเลี้ยงดูครอบครัว แล้วก็ส่งกลับมาให้บยท.ธนาคารที่ดินจะได้เอาเงินตัวนี้ไปช่วยเหลือกลุ่มอื่นๆที่รอความช่วยเหลือเป็นล้านๆคนทั่วประเทศ
ตัวแทนจากวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกร ผู้ปลูกมะม่วง ในเขตปฏิรูปที่ดินและการท่องเที่ยว บ้านสันป่าเหียง จังหวัดเชียงใหม่ คาติมะ ลี่จะ บอกเล่าความในใจที่ได้รับที่ดินจากธนาคารที่ดิน และต้องการให้องค์กรนี้อยู่ต่อไปนานๆ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ยังไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง
เรารู้สึกว่าบ้านเรามีปัญหาวันหนึ่งเราอยากใช้ที่ดินตรงเนี้ยของบจท.ในการแก้ไขปัญหาที่ดินให้กับชาวบ้านแล้วก็ผ่านมาหลายสิบปีวันนี้ก็ขอบคุณบจท.ค่ะแล้วก็ความตั้งใจของตัวเองก็เป็นความจริงเหมือนกันเพราะทุกวันนี้คือชาวบ้านก็ไม่ทำกินอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งไม่พอยังต้องได้รับการพัฒนาต่อยอดอีกแล้วก็เราเป็นหย่อมบ้านเล็กๆที่แบบไม่มีผู้นำทางการเลยอะไรเงี้ยส่วนการพัฒนามันจะเข้าไม่ถึงเลยเราต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้เข้าถึงหลายสิ่งหลายอย่างแม้แต่ตัวธนาคารที่ดินเราก็ดำเนินการมา10 กว่าปีกว่าจะมาถึงตรงนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ความฝันของเราก็เป็นความจริงแสงสว่างที่เราเคยวางไว้ปลายทางก็วันนี้ก็เห็นแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ปตท.อยู่กับพวกเรานานๆนะคะไม่ใช่แค่3 ปีค่ะไม่ควรมันจะมีอายุจำกัดเพราะว่าชาวบ้านที่ต้องการตรงนี้มันมีอีกเยอะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ